2568 ขอขอบคุณค่ะ วันนี้ จะบอกถึงว่าความประทับใจว่า จูมาครั้งแรก จูได้เข้าฟังในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2566 ฟังมาแล้วรู้สึกปลาบปลื้มในวันแรกก็ได้โทรหาเพื่อนพี่น้องพี่ที่อยู่บริษัทขายตรงขายอื่นมานะคะบัดนี้ก็ได้ทีมงานก็ขอขอบคุณทีมงานทุกๆสายและสิ่งสำคัญใน อ้อมกอดของ SMC ของบริษัทท่านประธานเอกเราจูดาหมูและทีมงานและ upline ข้างบนทุกๆท่านเป็นตัวแทนให้ขอขอบคุณ sideline ผู้ที่ให้เกียรติและเป็นกระบอกเสียงให้กับจูในมาวันแรกนะคะโดยเฉพาะได้ฟังหัวหน้าใหม่มาก่อนก็คือครั้งแรกสุดก็ประทับใจจังหวัดน่านพี่พลอยแดงนะคะและห้วยแถลงและมังกรเหนือทุกๆท่านผู้ใดที่ไม่ได้เอ่ยนามเอ่ยชื่อก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ sideline ด้วยค่ะ วันนี้ เป็นจุดแรกของจูที่มาเหยียสาย SMC นี้เป็นเวลา 10 เดือน การที่อยู่ 10 เดือนนี้ได้มุ่งมั่นตั้งใจสินค้าดีเข้าประชุมเช้าเย็นตั้งแต่ 13 มาจนบัดนี้จูถ้าติดภาระสำคัญก็จะไม่ได้ประชุมแต่ตั้งแต่วันที่ 13 พฤศจิกายน 2566 จูคนนี้ได้เข้าประชุมเช้าเย็นเช้าเย็นไม่เคยขาดห้องประชุมห้องประชุมคือแหล่งความรู้ที่จูอยู่มาทุกวันนี้จูขอบคุณเพื่อนสายลายต่างๆที่ท่านมาก่อนจู จูได้นำความรู้ของเพื่อนสายลายทุกๆท่านมาประกอบความรู้ของจูและเข้าสู่การบรรยากาศในทำงานของจูบัดนี้จูก็ได้สำเร็จไปแล้วประมาณ 3-40 50% เหลือเวลาอีก 50 นั้นเราจะต้องทำให้ได้ท้อท้อท้อทำทันทีทำทั่วไทยท้อไม่ได้ทุกท่านนะความท้ออย่าไปท้อไปถอยเลยทุกท่านในที่นี้ท่านสำเร็จได้ท่านท้อไม่ได้คนข้างหลังอยู่เรานะคะถ้าเราท้อเราไม่มีเงินวันนี้ใช่ไหมคะเราไปทำงานเหมือนดาวหมูนี้ใช่ไหมคะภาระเกษียณมาก็ได้แค่เกษียณนะคะแต่ถ้าเราทำงานใน SMC Crown Diamond ค่ะทุกท่านคะเราสองคนถ้าเราขึ้น Crown Diamond เราสามารถมอบมรดกชิ้นนี้ให้กับหลานเรา หลานเรามาตอบต่อรหัสเราได้นะคะนี่คือคำว่า Passive Income นะคะของ SMC สินค้าดีตรงปกจูก็บอกทุกท่านว่าอย่าท้ออย่าถอยปี 68 69 ผู้นำและคนใหม่ในห้องสมาธิท่านนี้จะประสบความสำเร็จจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านแน่นอนแต่ทุกท่านอย่าหนีประธานเอกไปอย่างเดียวนะคะประธานไม่มีที่ไหนจะมาประชุมเช้าเย็นท่านประธานที่อื่นไม่มีนะคะอย่าหนีประธานเอกโดยไปเลยอยู่ให้เป็นอยู่ไปเลยก้าวให้เป็นและท่านสำเร็จนะคะถ้าทุกท่านท้อได้แต่จูบอกว่าท้อได้แต่อย่าถอยทุกท่านท้อได้ถ้าถอยได้ถอยป้ายแดงนะคะวันนี้จูก็ขอสวัสดีและขอบคุณทุกท่านนะคะทุกท่านจะพบกันที่คาวไดมอนด์นะคะจูขอส่งไม้ต่อคืนไม้ให้กับ ทั้งหลังจูทาง สุรชัยชัยภูมินะคะถ้าให้เรียนสายกับท่านมาแล้วก็ขอให้ท่านชัยภูมิดำเนินต่อจากจูนะคะกราบขอบพระคุณนะคะพบกันที่ข่าวสำเร็จพบกันที่ข่าวไดมอนด์พบกันโดยที่สำคัญที่สุด 23 24 พฤศจิกายนคาวบอยไนท์อย่าลืมอย่าลืมพี่น้องทุกท่านค่ะแล้วคุณจะสำเร็จในวันนั้นนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะจากคลังชัยภูมินะคะ เรียนท่านประธานเอกสรวิทย์ศิรวิทย์สมบัตินะคะ ดิฉันลมพันธ์พันสุรีนะคะ คลังชัยภูมินะคะทีมชัยภูมิมาทั้งหมดก็ เมื่อเช้านี้ก็9ชีวิตแล้วก็มาจากโคราชด้วยนะคะคือเราอยู่ทีมเดียวกันนะคะ ก็ ไม่คิดไม่ฝันนะคะว่าจะได้มาห้วยแถลงไม่รู้จักนะคะมาครั้งแรกในชีวิตนะคะก็ อ้อมไปอ้อมมาอ้อมมาอ้อมไปก็มาเจอค่ะ ค่ะก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีก็ขอขอบคุณทางห้วยแถลงณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ก็จะขอเชิญท่านอื่นนะคะมาแชร์ประสบการณ์เนาะ เอาท่านแรกด้านโน้นเลยนะคะ จะแนะนำอาจารย์ท่านไพโรจน์นันทรัตน์นะคะ อันนี้เป็นตะปูของเครือข่าย ไม่ใช่พ่อนะคะเป็นตะปูของเครือข่ายนะคะก็อยากให้ท่านพูดคุยกับ เพื่อนพ้องพี่น้อง SMC ของพวกเรานะคะค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณ คุณยานะครับ ก็ เรียนท่านประธานเอกสรยุทธ์ สมบัตินะครับและก็ท่านรองประธาน และก็สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ทุกท่านทุกคน ที่มานั่งฟังและก็มา SMC ของอำเภอห้วยแถลงวันนี้ด้วยกัน ผมไพโรจน์ นันทรัตน์นะครับจาก จังหวัดชัยภูมิ ผู้เปิดโอกาสก็คือคุณคุยานวลพันธ์และก็คุณครู ออสคุณครูสุรชัยนวลพันธ์นะครับก็ขอขอบคุณ เมื่อ7 ปีที่แล้วก็7 เดือนที่แล้วขอโทษที จ่าหมูเจจูโทรไปหา เพื่อน มาดูจุดนี้กับเราดูซิจ่าหมูโทรมาหา บอกเราเกษียณเราแล้วเราไม่ทำอะไรแล้ว นะครับ ก็อยู่จนรอดจนไปจนมาขอบคุณมากๆขอบคุณนะเพื่อนนะ <laughs> อยู่ไปอยู่มาอยู่มาอยู่ไปครูยาไปหา คำแรกที่ครูยากับครูออนขับรถตู้ไปหาผมที่บ้าน ลักษณะท่าทางผม คือพูดง่ายๆว่าอยู่ใน วัยรุ่นตอนปลาย นะครับ อย่างท่านกิติราชบอกว่าอายุ25 ปี ผมก็25เหมือนกันจะครบร้อยนะครับ จะครบร้อยแล้ว ก็เลยเกษียณตัวเอง ครูยาถามแต่เจ๊จูถามครูยาว่าพี่ไพโรจน์อยู่ยังไงก็ท่านไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้เดินไม่ไหวแล้ว นะครับเดินไม่ไหวจริงๆเพราะ ช่วงเวลานั้นฉีดวัคซีน อันนี้ขออนุญาตพูดตรงๆนะครับเข็มที่4หาอ่อนล้าไปเลยฮะ ผมโทรไปหารถมารับ แม่บ้านตอนนั้นเป็นวันพระ ท่านไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัด หลานไปรับหลานให้มานอนบอก ตาขอนอนสัก ระยะหนึ่งก่อนนะประมาณสัก 4-5 โมงค่อยมาปลุก พอนอนตื่นขึ้นมาเดินไม่ได้เลยฮะต้องโทรไปหาทางโรงพยาบาลบอกคุณอย่าเปิดหวอมารับผมนะให้เดินมาให้ขับรถมารับที่บ้านคือเขารู้จักกัน ทีนี้ผมก็ไปโรงพยาบาล หมอเขาก็ปรึกษากันอะไรไม่ทราบให้ผมเข้า ICU ฉีดยาอยู่ แล้วก็ให้น้ำเกลือให้อะไรหลายอย่างจนประมาณ 5-6 ทุ่มผมฟื้นขึ้นมาเดินได้พอเดินไปได้ในช่วงแรกและอาการต่อมาผมเป็นโรคเบาหวาน อันนี้ผมเป็นมาตั้งแต่ในช่วง ปี 2539 2539 นั้นช่วงนั้น ทางโรงพยาบาลจังหวัดชัยภูมิเขามีโครงการที่จะไปตรวจโรคในหน่วยงานราชการต่างๆนะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ในจังหวัด ผมคนหนึ่งที่ พบเจอโรคเบาหวาน อยู่มาประมาณจนเกษียณอายุราชการในช่วงปี 49 นะครับ โรคที่ตามมาอีกโรคหนึ่งนั่นก็คือ ความเสื่อมต่างๆของขาของหัวเข่าของลำตัวเรา เราจะเป็นกระดูกทับเส้นนิ้วล็อกมือชี้ไม่ได้กำหมัดอย่างนี้ไม่ได้เลย โกรธใครกาจะตีใครนี่กำไม่ได้เลยถ้าปัจจุบันนี้กำหมัดดูออกมาเลือดแดงเพราะมาเจอชาสีมาครับ อันนี้ ขอบคุณมากๆครับอันนี้อันที่สาม พบมาอีกตัวหนึ่งเบาหวาน ยังไม่พอต้องมาพบกับไขมันในเส้นเลือด นะในช่วง3 เดือนที่แล้ว หมอบอกว่างวดหน้าผมจะฉีดยาให้นะคุณพ่อ พยาบาลที่โรงพยาบาลประจำท้องถิ่น ขออนุญาตครับงวดหน้าค่อยฉีดได้ไหมเพราะผมมาเจอชาแล้วผมมั่นใจว่าชาตัวนี้จะไม่มีโอกาสที่จะให้มันสูงขึ้นอีกได้ไปตรวจดูในช่วงนั้นนะครับ295เบาหวานท่านว่าสูงไหมฮะ295วันที่26ที่แล้วเนี่ยพบ90 วัน ผมไปตรวจ เบาหวานหมอดูเข็มบอกว่า ดูเลือดเราเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่180ถือว่าต่ำนะฮะจาก295มาเหลือ180ถือว่าลดลงมาผมว่าดีขึ้น นะพอ มาดูความดันช่วงแรกนั้น ตั้งแต่9 เดือนที่แล้วไป3 เดือนที่แล้วก็ที นะครับอยู่ที่190 กว่าเหมือนกันเหลือ180แสดงว่าลดลงใช่ไหม ทีนี้ระดับน้ำหนัก ผม68 กว่า68ครึ่ง เหลือมา66ครับแต่แสดงว่ามันลดใช่ไหมตอนแรกผมทานชาเนี่ย ประมาณซองนึง พอดีทางท่านประธานพูดบ่อยๆในที่ประชุมบอกอยากรักษาตัวเองให้ทาน3 2 3 4 ซองหรืออัดเข้าไป5 ซองผมก็เล่นมาในช่วงที่2ที่3นี่แหละนะครับพอผมทานมาแล้วรู้สึกจะ3จะครบ3 เดือนนี้ใช่ไหมครับก็เลยมาอัดช่วงหลัง นะในที่สุดก็ดูอาการแล้วตัวกระดูกทับเส้นที่เคยเป็นนอนพลิกตัวไม่ได้เนี่ยณปัจจุบันนี้พลิกตัวไปไหนก็ได้ แล้วก็ออกวิ่งได้นะครับตอนเช้าตอนเย็นออกวิ่งได้ด้วยแล้วก็ตอนหลังมานี้ก็เลยบอกว่าจะต้องซื้อ รถวิ่งประจำอยู่ที่ไม่ต้องไปเดินวิ่งตามถนนเผื่อมีอุบัติเหตุในช่วงนั้นก็เลยตัดสินใจมา จ็อกกิ้งอยู่ที่บ้านก็สบายอยู่นี้สามารถใส่กางเกงยีนใส่กางเกงตัวเองได้นะครับแต่ก่อนต้องนั่งใส่กางเกงนี่คือความอัศจรรย์ของ ชาสีมาและกาแฟนาบีและโกโก้มายาทั้ง3ตัวระบบขับถ่ายผมจะก่อน3 วันถ่ายครั้งหนึ่งณปัจจุบันนี้มันกลับกันตัวเลข3วันละ3 ครั้งต่อวันครับขอบคุณมากๆที่ท่านประธานให้สิ่งดีกับSMC และให้ชีวิตของเรากลับฟื้นคืนมาใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ทาง งานของเรานะครับแม้จะเป็นของพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาแต่ก็เป็นสิ่งที่มีคุณภาพระดับโลกก็ขอขอบคุณท่านนะครูยาแล้วก็ขอบคุณดาบหมูเจจูและทีมงานทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่นั่งฟังวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะยืนยันนะคะว่าพระโรจน์หรือท่าน ไพโรจน์นันทรัตน์นะคะไปเจอครั้งแรกเลยนะคะแกจะเดินแบบต่อส้นอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ทางนี้บอกว่าไปชวนพระโรจน์ให้หน่อยก็เลยบอกว่าโอ้ไปไม่ไหวหรอกไปเห็นท่าเดินแล้วคนไม่ไหวอย่างนี้ก็เลยเอาไปให้ทานลองดูนะคะจากการที่เดินต่อส้นเนี่ยนะแกจะเดินลักษณะเนี้ยเดินไม่ไหวนะเดินต่อส้นเขาเรียกเดินต่อส้น พอทานไปประมาณกี่ห่อนะท่านพระไพโรจน์ ชุดแรกไปอีกรอบแกเดินสบายค่ะแกเดินจับจับจับแกวิ่งอย่างนี้แกวิ่งได้ปรบมือให้กับท่านไพโรจน์ด้วยค่ะ อันนี้สุดยอดของชาสีมาของเรานะคะขอบคุณท่านประธานอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูสุรชัยสะดวกแชร์ไหมคะ ครูสุรชัยพันโสรีนะคะเมื่อกี้บอกนามสกุลผิดนะ อันนี้เจ้าของคลังชัยภูมิค่ะแล้วก็คุณรำไพเดินออกมาข้างหน้าก้าวหนึ่งได้ค่ะ คุณรำไพ แสงกุลล้อนะคะนี่ก็ทีมงานที่ เริ่มต้นด้วยกันคือคุณรำไพคุณ ต้อย ธัญธรสุวรรณเสือแล้วก็ครูยา3คนค่ะทดลองสินค้านะคะสินค้าที่ท่านดาบหมูเจจูโทรไปชวนแต่เราก็ไม่ค่อยได้รับสายก็มีท่านพรสวรรค์อีกคนหนึ่งนะคะสนับสนุนที่นำชี้แนะไปอีกทีหนึ่งก็เลยเอาอย่างนี้ ทดลอง3คนนี้ทดลองนะ สั่งสินค้าจากบริษัทชุดหนึ่ง3 3 3กาแฟ3ชา3โกโก้3นะคะเอามาแบ่งกัน3คนนะคะคือทดลองกับคุณลำไพกับคุณต้อยแล้วก็คุณยา3คน ทานทีนี้เรามาดูครูต้อยเป็นหลักไหนใครรู้จักครูต้อยคะ ยกมือค่ะครูต้อยธัญธรคนนี้เป็นอ่อนแรง นอนติดเตียงนะคะเป็นครั้งแรกได้ไปหาไปส่งโรงพยาบาลนอนติดเตียงมาหลายเดือนนะ จำไม่ได้แต่หลายเดือนแหละทีนี้ก็ได้มาทานชาก็เราทดลองกัน3คนพอแกกินห่อเดียวห่อ ใหญ่นะคะห่อเดียวค่ะมือที่แกเคยไปจับลูกปิงปองที่หมอเขาให้จับลูกปิงปองจับวางจับวางแกจับไม่ได้นะคะ ตอนนี้พอมาทานชาแกจับได้จับแน่นเลย เราก็เลย ขนาดครูต้อยเนาะแกทานยังดีเลยก็เลยมาตัดสินใจลงคลังค่ะ เป็นคลังชัยภูมิค่ะ อันนี้สุดยอดของชาสีมาเราเลยนะคะก็อยากจะบอกทุกท่านว่านะคะเรามาถูกที่ถูกทางแล้วนะคะตอนนี้ก็ คุณมันบริจะมีอะไรแชร์ไหมคะ อันนี้ก็ สาวน้อยร้อยโลกนะคะเนี่ยสาวน้อยร้อยโลกนะคะเป็นโรคนับไม่หวาดไม่ไหวนะคะพอทานแล้วก็ได้ผิวพรรณนะคะ ได้ผิวพรรณก็ เขายังอารมณ์ดีเขายังอายุน้อยนะคะแต่มีโรคเยอะตอนนี้โรคก็เริ่มลดลงมาอีกแล้วนะคะ ลดลงเรื่อยๆนะคะโรคนะคะ ไปเชิญคุณหนูเข้าที่ท่านต่อไปท่านอาทิตย์จากโคราชนะคะขอแนะนำตัวเองไหมคะ คุณอาทิตย์นี้ก็ อยู่ที่นครราชสีมานะคะไม่เป็นไรนะคะนี่ทานจน หล่อขึ้นหล่อขึ้นดูหน้าตาได้นะคะขอเสียงปรบมือให้พี่อาทิตย์ด้วยค่ะ ผิวพรรณได้เลยนะคะต่อไปก็คุณพรมาคนนี้นะคะคุณวรรณเสือเป็นน้องของคุณต้อยดูแลคุณต้อยอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคุณต้อยคะ ดีขึ้นเนาะเดี๋ยวนี้เดินได้ทำอะไรได้ทำกับข้าวได้แล้วนะคะแต่วันนี้ก็อยากมาด้วยนะแต่ว่าส่งตัวแทนมาก็คือคุณพรมานะคะอันนี้คนใหม่นะคะสองคนนี้คนใหม่ที่มาวันนี้นะคะ ทานชาสีมาของเราแล้วรู้สึกยังไงบอกได้ไหมคะ อันนี้ยังใหม่อยู่จะสมัครวันนี้บอกว่าจะเอาสามกล่องที่ท่านประธานให้นะคะเดี๋ยววันนี้จะสมัครทั้งสองคนเลยนะคะเสื้อมาซื้อใหม่นะคะวันนี้ค่ะขอบคุณท่านประธานมากนะคะได้แล้วเราขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะอาคืนใหม่ค่ะ
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเราจะก้าวต่อไปนะคะวันนี้ก็พูดมาจบแล้วแต่ก็จะกราบขอบพระคุณท่านประธานเอกสรวิทย์ศิลวิทย์สมบัตินะคะของเรามีสินค้าดีสินค้าตรงปกแผนการตลาดดีรวยเรื้อรังเอาไหมคะเอาไหมคะ เอาก็ลงมือทำผู้ใดที่มาวันนี้เป็นวันแรกติดต่อกับผู้แนะนำของท่านมานะคะแล้วก็ส่งเอกสารสมัครวันนี้ท่านจะได้สินค้าแถมกาแฟโกโก้ชาสีมาและสบู่ท่านจะเป็นคนสุดยอดยอดสุดท่านจะรวยเรื้อรังดีไหมคะคนใหม่นะคะพบกันที่คราวไดมอนด์ความสำเร็จนะคะขอให้ท่านประสบความสำเร็จคราวไดมอนด์ทุกท่านเลยค่ะ
ครับขอเรียนรับความขอบคุณจากทีมงานเจ๊จูดาหมูนครโคราชทีมครับ 1 ปี
ครับขอบคุณมากๆเลยครับ